ผมจะไม่ฉุกละหุกนะแม่ เอ่อ ก็คือ เป้าหมาย สองพัน เกินได้ ห้ามเกิน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนนะครับ ก็คือเกิน สองพัน ได้ แต่ไม่ให้เกิน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คน จะจะล็อกไว้แค่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนนะ แต่เป้าหมายก็แค่ สองพัน นะครับผม ถ้าทำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมาย ก็ประมาณพันกว่านะครับ แต่ว่า ก็คือเป้าเป้าเราตั้งไว้เฉยๆที่ สองพัน แต่ถ้าเกินเป้าก็จะไม่ให้เกิน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด คน จะเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือบวกเข้าไปหนึ่งคนนะครับนะ ก็คือฉลองฉลองก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใช่ไหมแต่เราจะ ไม่ให้เกินก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนต้องบวกหนึ่งนะครับต้องบวกหนึ่ง เจ้าเจ้าถาม เอฟ ซี ก่อนเจ้าปากหวานแต่แต่เจ้า <laughs> อย่างละ เอฟ ซี พอตอมาสายนี่สามปีแล้วเจ้าเออนั่นแหละครับแม่เออปีเพชรสมรนะ ต้องลงกี่คนครับปีเพชรสมร เพชรสมรทีวี คนละสามร้อยนะครับเออแต่บอกบอกเสียบอยไปแล้วนะว่าเสียบอยบอกว่าขอร้อยคนเนอร์นะเดี๋ยวรอบนี้จะบอกวิธีดำเนินเวลาให้ได้ถ่ายทำ YouTube ยาวหน่อยโอเคจ้ะ ก็ คือ คืออย่างนี้นะแม่จินตนา คิดว่าได้ไลฟ์ทั้งวันแหละครับแต่ว่ารอบที่แล้วน่ะคือ รอบที่แล้วคือทำไมถึงไม่ได้ไลฟ์เพราะว่า เปรตมันเยอะครับแม่เปรตมันเยอะแล้วเราตั้งหลักไม่ได้ อ่า เปรตมันเยอะแล้วเราตั้งตั้งหลักไม่ได้ลุงพลก็เลย save ไว้ก่อน save ตัวเองไว้ก่อนแต่รอบนี้เรา ลุงพลเขาแข็งแรงแล้วอ่ะนั่นไม่เจตนานะ ลุงพลเขาแข็งแรงแล้ว รอบนี้นี่คือ เรา เอ่อค่าใช้จ่าย เรื่องนางรำก็ต้องตัดทิ้งไปได้เลยเพราะว่าพวกเราช่วยกันรับผิดชอบแล้ว ค่าใช้จ่ายที่ป้าแตนจะต้องจ่ายนางรำป้าแตนก็ตัดทิ้งไปเลย สองพัน คนก็หกแสน เห็นไหมหกแสนนี่ป้าแตนไม่ต้องควักสักบาทเลย ไม่ขาดทุน ใช่ไหมแค่จัดระบบระเบียบจัดพื้นที่ให้ได้ก็พอแล้วหกแสนเนี่ยลงไปหานางรำ ลงไปหาชาวบ้าน ห้าร้อยเก้าสิบเก้าคนลงไปหาชาวบ้านเจ็ดหมู่บ้าน สองพัน คนคิดดูจะจะลงไปหาชาวบ้านกี่หมู่บ้านใช่ไหมครับแล้วก็ คนที่รู้จักลุงพล รู้จักปู่ปริจิตร ปกติก็แค่ไม่กี่หมู่บ้านที่แบบรู้จักจริงๆที่เขามาลำมาลำแล้วเขารู้จักก็แค่ไม่กี่หมู่บ้านประมาณสองสามหมู่บ้าน แต่ เมื่อวันที่สิบสี่ที่ผ่านมา คนที่รู้จักนางรำเพิ่มเป็นเจ็ดหมู่บ้าน ใช่ไหมครับเจ็ดหมู่บ้านขนาดพี่เน่งยังพี่เน่งยังบอกเลยว่าใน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  ในคลิปของพี่เน่งยังบอกว่าเป็นเป็นหมู่บ้านที่เราไม่รู้จักเลย แต่เขาต่างคนต่างซ้อมนะแต่เขา เขามีเวลาซ้อมไม่กี่วันน่ะแล้วเขาต่างคนต่างซ้อมแต่ว่ามาเวลามาลำเป๊ะหมดเลยอ่ะอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์น่ะใช่ไหมล่ะ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วพื้นที่เรามันไม่ได้ตรงที่ว่าเอออุปกรณ์อะไรยังอยู่เยอะไงพวกปูนพวกอิฐพวกหินพวกทรายอะไรเงี้ยมันยังอยู่เยอะ มันเลยมันเลยยังไม่สวย แต่เดือน ธันวาคมเนี่ยทุกอย่างมัน เรียบร้อยหมดแล้วอ่ะความสวยงามมันจะต้องเป๊ะเวอร์อ่ะใช่ไหมแค่เราบริหารจัดการให้มันให้มัน ทุกอย่างให้มันสวยงามเพราะว่ามันไม่ได้เกิดจากธรรมชาติมันเกิดจากการที่เราเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเราเป็นคนทำมันขึ้นมา ฉะนั้นเราต้องจัดการมันได้ถูกต้องไหมครับ ถูกต้องไหมครับแม่ ต่อไป สองพัน คนเนี่ยเราก็จะบริหารจัดการให้มันอยู่ในพื้นที่ให้คุมให้ได้ แล้วก็อยู่ในความสวยงามถึงแม้จะเลยออกไปข้างนอกแต่ก็ต้องให้คุมอยู่ได้นะครับผมแล้วเรา แล้วเราเครื่องเสียงของเราก็จะต้อง perfect ที่สุด จะต้องดีที่สุดนะฮะจะต้องดีที่สุด perfect ที่สุดนะครับผม ใช่ไหมฮะ นี่แหละ